สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะพี่นุชจะมาแจ้งเรื่อง ใบแทรกนะคะใบแทรกในกล่องครีมนะคะใบแทรกที่ในกล่องครีมนะถ้าเป็นล็อตใหม่นะคะล็อต เดี๋ยวนะ ล็อตการผลิตวันที่9เดือน9นะคะ2021ล็อตใหม่นี้นะ ใบที่เป็นใบแทรกข้างในนะคะที่เป็นใบสรรพคุณเนี่ยมันจะไม่มีนะคะเพราะว่าทางโรงงานแจ้งมาว่าใบแทรกผลิตไม่ทันเนื่องจากว่า ขายดีมากยอดขายดีมากนะคะมันไม่ทันจริงๆพี่นุชก็เลยตัดสินใจว่า ไม่เอาก็ได้ใบแทรกนะคะแต่รับประกันว่าได้ครีม ของแท้เหมือนเดิมแน่นอนนะคะเนื้อครีมสรรพคุณข้างในนะคะเหมือนเดิมแน่นอนนะคะเนี่ยเนื้อครีมของแท้จะเนียนๆแน่นๆแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย แล้วเวลาที่ทานะคะเวลาที่ทาลงไป ก็จะยังซึมลงสู่ผิวเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เนื้อครีมไม่เหลวเวลาคว่ำนะคะเนื้อครีมก็จะไม่ร่วงไม่หล่นลงมานะคะไม่เหลวเป็นเขาเรียกอะไรนะไม่เหลวเป็นโลชั่นน่ะนะคะเนื้อครีมเวลาอยู่ในกล่อง เวลาอยู่ในกระปุก จะเนียนๆแน่นๆ แต่ เวลาที่เราทาลงสู่ผิวแล้วเนี่ย มันจะซึมเลยมันจะซึมลงสู่ผิวเลยนะคะเนี่ยไม่เหลือเป็นคราบขาวไม่ทิ้งเป็นคราบขาวไม่เป็นแป้งนะคะเห็นไหม ไม่เป็นแป้งนะคะ นี่เห็นปะ ขนาดพี่นุชทาเยอะนะเนี่ยเห็นไหมนะคะเพราะฉะนั้นแจ้งแล้วนะคะว่าล็อตใหม่นะคะล็อตล่าสุดเนี่ยใบแจ้งมาไม่ทันจริงๆนะคะพี่นุชขออนุญาต ไม่เอาใบแจ้งใส่นะคะ แต่รับประกันว่าได้ของแท้แน่นอนนะ ทั้ง3ตัวนะคะทั้ง ขมิ้นไข่มุกแล้วก็กันแดดนะคะที่ จะไม่มีใบแทรกในล็อตการผลิตวันที่9เดือน9 2021นะคะโอเค แจ้งเท่านี้นะคะวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ